แรงมากขึ้นเรื่อยๆอีกแล้วกลับมาอีกแล้ว
เต็มอีกแล้วใช่ไหมคะพี่
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูจากตัวเลขเนี่ย มันมากขึ้นกว่าทุกๆวันที่ผ่านมาจริงๆค่ะ เพราะว่าถ้าเราจะลองดูเนี่ยระลอกก่อนนะคะ ตัวเลขที่มากที่สุดเนี่ยอยู่ที่ 13 สิงหา ลองไปดูตัวเลขได้นะคะว่าณตอนนั้นน่ะตัวเลขยังไม่เยอะเท่ากับตอนนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าเป็นห่วงมากๆนะคะ แล้วก็ แต่ภายใต้สถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงเนี่ยก็ยังมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าอุ่นใจได้บ้างก็คือจำนวนของผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วอะเยอะกว่าระลอกก่อนค่ะแล้วก็อัตราผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตอะค่ะน้อยกว่าระลอกก่อนเยอะมากค่ะ
เห็นยอดขึ้นเร็วตกใจไหมคะ
ไม่ตกใจค่ะ
เตรียมการไว้
กับยอดที่ขึ้นมาเร็วมันตามที่เราคาดการณ์ไว้อยู่แล้วเพียงแต่ว่า พอณถึงเวลาที่เราในฐานะคนหน้างานจะต้องรับมือกับสถานการณ์จริงๆอะค่ะ มันก็คอขวดอะค่ะเพราะว่าอย่าง เมื่อกี้พอเราขึ้นเวทีใช่ไหมคะก็ หลังบ้านก็มีปัญหาเรื่องของการ จ่ายฟาวิเพราะว่า ก่อนหน้านี้ค่ะทุกเคสก็จะสามารถที่จะขอฟาวิได้แต่ว่าณตอนนี้เนื่องจากปริมาณยาก็จำกัดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะพยายามต้องทำความเข้าใจกับผู้ป่วยว่าหากเป็นผู้ป่วยที่มีอาการไม่ได้มากนักอะค่ะก็จะให้ ดูแลตัวเองเบื้องต้นไปก่อนนะคะก็คือว่าเป็นไข้ก็ทานยาแก้ไข้เจ็บคอก็ทานยาแก้เจ็บคอแล้วก็ทานวิตามินซีทานฟ้าทะลายโจรในการดูแลตัวเองเบื้องต้นไปก่อนในระหว่างรอการประสานงานเพราะว่าในบางครั้งการจะประสานงานไปยังหน่วยงานต่างๆเราก็ต้องเข้าใจว่า 2-3 วันมานี้ค่ะปริมาณเคสเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ทันท่วงทีอย่ารอนะคะให้ทุกคนเนี่ยถ้ามีอาการเนี่ยก็ ทานยาดักไว้ก่อนเลยแล้วก็อย่าหลอกตัวเองถ้าสมมติว่าเริ่มมีอาการอ่ะห้ามคิดเด็ดขาดเลยว่าอ๋อฉันไม่เป็นหรอกให้คิดไปเลยว่าเป็นแน่นอนเพื่อที่จะได้ป้องกันตัวเองค่ะเพราะจริงๆต้องบอกว่า
อืม
7-10 วันที่ผ่านมาเนี้ยได้รับโทรศัพท์จาก เพื่อนเพื่อนของเพื่อนน้องๆสื่อคนในวงการคือเยอะมากที่ติดแล้วความกังวลของเขาอ่ะคือเอ๊ะฉันอาจจะไม่ได้ติดจริงก็ได้เดี๋ยวไป RT-PCR ก่อนพอ ATK ขึ้น2ขีดปุ๊บไป RT-PCR ก่อนระหว่างรอผล RT-PCR ก็จะใช้เวลาประมาณ24ชั่วโมงใช่ไหมคะระหว่างเนี้ยถ้าเราเริ่มสตาร์ทกินยาก่อนเลยมันจะดีกว่าไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกทุกคนว่าถ้ามีอาการเนี่ยอย่ารอกินยาบรรเทาอาการของตัวเองไปก่อนถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรมากค่ะส่วนมากนะคะส่วนมากก็จะสามารถหายเองได้ภายใน 3-5 วันแต่ถ้ามีโรคประจำตัวหรือว่าไม่เริ่มทานยา มันก็อาจจะมีโอกาสในการที่มันจะรุนแรงกว่าปกติได้ค่ะ
ตอนนี้ปัญหาที่เราต้องรอดเจออยู่คืออะไรบ้าง
คืออะไรบ้างที่เจอ
น่าจะเป็นปัญหาเรื่องของคอขวดมากกว่าค่ะเพราะว่าอย่างที่พี่ๆสื่อพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกคนก็รู้ว่าเรายังไม่เคยหยุดทำงานเลยตั้งแต่ 25 เมษาที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะคะยังไม่เคยหยุดเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบทุกอย่างที่เราเซตเอาไว้อยู่แล้วอะค่ะมันก็คือแค่จาก standby ก็คือกลับมา run flow ตามปกติเพียงแต่ว่า ปริมาณที่เราคาดการณ์ไว้อะพอมาจริงๆปุ๊บอะโอ้โฮมาหนักเลยเพราะว่าอย่างเราต้องรอดเองเนี่ยสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการยาสำหรับการทำ Home Isolation แล้วบางคนเขาก็กลัวไงเขาก็รับผิดชอบต่อสังคมก็ไม่กล้าออกจากบ้านเขาก็จะเป็นแบบ พี่จะให้หนูออกไปซื้อยาได้ยังไงหนูก็กลัวจะเอาไปติดคนอื่นงั้นก็โอเคงั้นอยู่บ้านเดี๋ยวเราจะส่งยาให้เพราะฉะนั้นยาสามัญประจำบ้านที่บางคนอาจจะไม่ได้ซื้อติดไว้ตรงนี้เราก็ต้องช่วยส่งให้อะค่ะเราก็จะมีหน่วยงานของกทมเราก็จะติดต่อโดยตรงเพื่อที่จะประสานงานในการนำเอกสารแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยเพื่อขอในการทำ Home Isolation ให้กับผู้ป่วย
อย่างสถานการณ์ในศูนย์พักคอยตอนนี้มันล้นไปเบอร์ไหน
จริงๆ
ศูนย์พักคอยของเราต้องรอดมีทั้งหมด3ศูนย์ด้วยกันนะคะมีที่เขตประเวศนะคะตอนนี้ก็เต็มนะคะเขตห้วยขวางตอนนี้ก็เต็ม
อืม
ส่วนเขตคันนายาวตอนนี้ก็ล้นอย่างที่ทุกคนคงจะเห็นใน Facebook อยู่แล้วนะคะว่าก็จะโพสต์ตลอดว่า เต็มแต่พอบอกว่าเต็มปุ๊บเนี่ยบางคนเขาก็จะไม่เชื่อว่าเต็มจริงๆอะค่ะณตอนนี้ก็คือเราได้ทำการเอาเตียงออก แล้วก็ เอาที่นอนปิกนิกอะค่ะมาปูเพื่อให้เราสามารถที่จะบริหารจัดการเคส ได้เนื่องจากว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าบางคนจำเป็นที่จะต้องแยกกักตัวจริงๆแล้วเขาไม่มีที่ไปเรา ก็แค่เอาเตียงออกแล้วก็เอาที่นอนปิกนิกใส่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็มันเป็นเรื่องอะไรที่เราต้องบริหารจัดการน่ะค่ะแต่ว่าเมื่อกี้อะค่ะก่อนเข้างานก็ได้มีการประชุมหารือกับท่านอธิบดีกรมการแพทย์ว่าเราจะร่วมมือกันยังไงอะค่ะก็ทั้งกรมการแพทย์เองทั้งกทมเองก็กำลังหารือร่วมกันว่า เราอาจจะต้องมีการเปิดศูนย์พักคอยเพิ่มแล้วเราจะสื่อสารกันยังไงเพื่อให้ประชาชนทุกคนน่ะค่ะไม่อยู่ในความวิตกว่าเอ๊ะทำไมหน่วยงานถึง ยังไม่สามารถให้ความช่วยเหลือถึงทันท่วงทีได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ย้ำไว้ก่อนเลยค่ะว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนถ้ามีอาการดูแลตัวเองก่อนน่ะค่ะอย่าเพิ่งรอใครเลยค่ะ
จริงๆเรากังวลไหมการที่จะช่วยคนอาจจะช่วยไม่เต็มที่เหมือนที่ผ่านมาเยอะๆ
กังวลไหมว่าจะช่วยไม่ได้เต็มที่จริงๆ ตอนนี้ก็อาสาสมัครก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ทุกคนก็คือออกไปทำงานของตัวเองใช่ไหมคะตอนนี้ก็เริ่มเติมกำลังพลของเราให้เข้ามาค่ะแล้วก็
กลับมา
standby ทุกคนเอาไว้แล้วก็ คือเรา ก็อย่างที่บอกว่าเรายังไม่เคยหยุดทำเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ on standby เอาไว้ก็แค่ปรับโหมดเข้าสู่การทำงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เหนื่อยหน่อยค่ะแต่ว่าก็ยังสู้ไหวค่ะ
อย่างตัวพี่หน่ายก่อนอันนี้บอกว่าทำงานจนไม่ได้นอนเลยทุกวันนี้ยังมีเวลากับตัวเองไหมพี่หน่าย
ยังได้นอน เออยังได้นอนไหมคะได้นอนหรือยังคะ
ได้นอนไปช่วงก่อนปีใหม่แป๊บหนึ่งค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาไม่ค่อยได้นอนอีกแล้วค่ะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราแค่ต้อง ปรับแล้วก็ตบระบบให้มันเข้าหลังบ้านของเราให้มันได้แล้ว flow ในการทำงานก็จะได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนกับว่า เราก็ต้องพยายามประสานทุกหน่วยงานให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ ทุกอย่างมันสามารถรันได้แบบไม่สะดุดอะค่ะ
อย่างเจอเคสหนักๆอย่างเงี้ยค่ะที่ศูนย์พักคอยมันไม่สามารถรับได้ที่ไหนจะส่งต่อช่วยเขายังไง
ถ้าเจอเคสที่ศูนย์พักคอยไม่สามารถรับได้ เราก็ต้องรับก่อน เนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะให้ผู้ป่วยที่อาการหนักแล้วยังไม่สามารถเข้าถึงการรักษาได้เนี่ยอยู่โดยที่ไม่มีคนดูแล เราก็จะรับเขาเข้ามาก่อนแล้วก็ เราค่อยว่ากันในวันรุ่งขึ้นว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะประสานเขาไปที่ไหนเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่า ถึงแม้ว่าโอมิครอนจะดูเหมือนกับว่าไม่รุนแรงแต่ก็ยังมีคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ที่บ้านที่อาการยังคงรุนแรงอยู่กลุ่มนี้ค่ะยังคงหาเตียงยากเตียงเหลืองเตียงแดงอะค่ะก็ไม่ได้หาง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการแล้วก็การประสานงานร่วมกับ ทุกภาคส่วนเพื่อให้เราสามารถช่วยเหลือทุกคนได้อย่างทันท่วงที
ตอนนี้มันเหมือนสถานการณ์คนเริ่มกลับมานอนข้างถนนอะไรมันเริ่มกลับมามี
เออรู้สึกไงที่เห็นอย่างนี้
รู้สึกยังไงที่เห็นแบบนี้เหรอคะก็รู้สึกว่าเขาอยู่ที่ไหนเดี๋ยวไปหาเท่านั้นเองค่ะคือถามว่า มันไม่หนักเท่ากับ ระลอกก่อนที่มันดึงความรู้สึกเราให้ดิ่งไปมากเนื่องจากว่าระลอกก่อนหน้านี้คือเราเจอคนเสียชีวิต ทุกวัน
อืม
เยอะมากๆตอนนี้มันเป็นแค่แบบว่าโอเคไหนเคสอยู่ที่ไหนคะนอนอยู่ข้างถนนใช่ไหมศูนย์เราถึงเราจะเต็มแค่ไหนอะแต่พื้นก็ยังว่างเพราะฉะนั้นแทนที่เขาจะไปนอนพื้นถนนมา
อา มาอยู่ใกล้ๆเราดีกว่า
พื้นเราก็ได้มาพื้นเราเรามีข้าวให้มีน้ำให้มีแอร์มีที่นอนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เขานอนพักผ่อนให้สบายแล้วพรุ่งนี้เราค่อยประสานได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือต้องบอกว่าถามว่ามันบริหารจัดการได้ไหมมันไม่ได้แย่เหมือนก่อนเพราะว่าเหมือนกับว่าเราซ้อมกันมาเยอะแล้วค่ะ
ค่ะ
จริงๆแต่อยากจะบอกให้คนระวังตัวยังไงบ้างเพราะมันอยู่ในอากาศคนก็เลยรู้สึกว่ามีความ panic อย่าง
งั้นไหนฝาก เออบางคนแบบปล่อยปละละเลยอะไรอย่างเงี้ย
บางคนปล่อยเบอร์แล้วด้วยเลย
เพราะว่าถือว่ามัน
ขออนุญาตพูด2แบบแล้วกันนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือว่า จำได้ไหมว่าณวันที่ผู้ป่วยผู้ติดเชื้อในประเทศไทยเนี่ยเป็นหลักหน่วย ตอนนั้นทุกคนกลัวกันมากไม่กล้าออกไปไหนเลยแต่วันนี้ค่ะเดินไปในห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าร้านอาหารต่างๆคนอยู่กันเยอะแยะมากมายโดยที่ลืมไปแล้วแล้วก็อาจจะไม่สนใจแล้วว่าอ่ะไม่เป็นไรหรอกอ๋อติดโควิด วันนั้นคนนั้นก็ติดถามดีกว่าว่าใครยังไม่ได้ติดบ้าง ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขามาลุยเราเรื่อยๆ แล้วบางคนอ่ะติดจนหายแล้วก็ยังไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย
เราเป็นส่วนหนึ่ง เราเป็นส่วนหนึ่ง
ตรวจหรือยังคะ
แล้วค่ะ
ตรวจเมื่อกี้แต่ตอนนี้ไม่รู้
คือบอกแบบนี้ว่าบางคนนะคะตรวจ ATK ไม่ขึ้น
เออใช่นี่แหละ
RT-PCR ไม่ขึ้น แล้วก็เลยรู้สึกนอยจึงไปตรวจภูมิ ปรากฏว่าภูมิขึ้น
ก็ติด
คุณหมอบอกว่าเนี่ยคุณติดโควิดเพิ่งหาย
ก็คือแบบ
อ๋อก็อย่างนี้มีเยอะเหมือนกัน
เราก็สบายใจใช่ไหม
เพราะแบบนี้ก็จะมีเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สบายใจได้ ว่าติดหรือยัง
ไม่รู้ค่ะพี่ได
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนน่ะ
อย่าการตกนะ
นำ mindset เดิมกลับมาที่เราเคยกลัวแล้วหวาดระแวงกันยังไง บางคนอาจจะบอกว่าเวอร์หรือเปล่า มาสร้างความวิตกหรือเปล่า คือคนที่แข็งแรงอะไม่เป็นไรไงคะ คนที่แข็งแรงเนี่ยเราอาจร่างกายเราสามารถที่จะดูแลขจัดเชื้อออกไปได้
ต้านทานได้
แต่เราอย่าลืมว่าเรามีคนที่บ้าน เรามีคนแก่ที่บ้านที่เราต้องดูแลหรือเปล่า พ่อแม่เราเขาแข็งแรงหรือเปล่า เด็กเล็กเบบีเด็กเดือน เขาไม่สามารถที่จะพูดได้ เขายังไม่ได้รับวัคซีน กลุ่มเปราะบางต่างๆ ก็ยังต้องการให้เราดูแลอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีที่สุด อันนี้คือข้อที่1 ข้อที่2อะค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้สถานการณ์ของตัวเลขเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแบบเยอะมากๆทุกวัน ลองคิดดูนะคะว่า 20,000 20,000 20,000 ติดกัน 3-4 วันนะคะ เคสที่ตกค้างอยู่ในระบบมันจะเยอะขนาดไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีการที่เราจะรอประสานงานอย่างเดียว มันอาจจะไม่ทันใจเรา เพราะฉะนั้นพูดอีกครั้งหนึ่งและย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าหากคุณไม่ได้มีอาการเยอะมากค่ะ ดูแลตัวเองไปก่อน ในระหว่างนั้นก็ประสานไปด้วย อย่ารอเด็ดขาดนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบเจ็บคอไม่เป็นไรฉันรอประสานก่อน ปวดหัวไม่เป็นไรฉันรอประสานก่อน เป็นอะไรทานยาตามอาการไปก่อนเลยค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ save ที่ hospital หรือว่าโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ ให้สำหรับผู้ป่วยที่จำเป็นต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์จริงๆค่ะ
พี่ไดเองอยู่ท่ามกลางตรงนั้นทุกวันต้องดูแลตัวเองหนัก เบอร์ไหนอะ
เชื่อไหมคะ ขอเคาะไม้ก่อน
เออ
ทุกครั้
มองไปทางไหน
งที่เพื่อนโทรมา
เออ
จะชอบพูดว่าอะไรวะทำไมพี่ไดไม่ติดอ่ะ
เออ
ซึ่งก็ต้องบอกแบบนี้ว่าบางคนจะชอบคิดว่าอ๋อเราอะทำงานอยู่ใกล้กับผู้ป่วย แล้วทำไมเราถึงไม่ติด คือต้องบอกว่าเวลาเราไปศูนย์พักคอยอะเรารู้ไงคะว่าอันเนี้ยคือคนไม่ติด ตรงนั้นคือคนที่ติด
อ่า
เราก็สามารถระวังตัวเองได้
เดินเข้ามาห่างไปห่างไป
เราก็สามารถระวังตัวเองได้ แต่ปัจจุบันนี้ทุกคนใช้ชีวิตกันแบบปกติ มันก็เลยทำให้การอยู่ในใช้ชีวิตปกติอะน่ากลัวกว่าการทำงานในศูนย์พักคอย เนื่องจากว่าเราไม่รู้เลยว่า ซ้ายขวาหน้าหลังอยู่ตอนเนี้ยใครติดบ้าง ก็เลยทำให้เราชิลแล้วก็ทำตัวแบบสบายๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากเอาไว้ให้ทุกคนดูแลตัวเองนะ ตอนนี้นักข่าวทุกคนเริ่มขยับตัวห่างออกจากกันแล้วนะคะ <laughs> จากตอนแรกที่ยืนใกล้ๆกันก็ฝากเอาไว้ให้ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ หากยังไม่เป็น ช้อปปิ้งซื้อ ยาสามัญประจำบ้านและติดฟ้าทลายโจรเอาไว้ที่บ้านก่อนเลยเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมาลุยเราเมื่อไหร่ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะคะเพราะว่า มันไม่จากเราไปง่ายๆแล้วมันก็จะไม่จบง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
พี่ไหน
พี่ไดขอถามสุดท้าย
จ้ะ
ตอนนี้นันเน็กเป็นยังไงบ้าง
อุ้ย
ที่ผ่านมาเขาค่อนข้างโดนหนักเราเจอเขาทุกวันแล้วเขานอยไหมหรือว่าเพราะว่านันเน็กค่อนข้างเครียด
น้าเน็กเป็นยังไงบ้างอะคะก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ เจอกันวันนั้นแล้วก็น้าเน็กก็ได้โทรมาบอกว่าเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวน้าจะเป็นขอเป็นคนพูดเองเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีสื่อแบบ
อืม อืมอืม
ขอสัมภาษณ์ใช่ไหมคะก็จะบอกว่า ไม่สะดวกตอบเนื่องจากว่าน้าขอว่าถ้ามีอะไรน้าจะขอเป็นคนที่พูดเองค่ะ
อืมแต่ก็มีพี่ไหลเข้าไปโยงด้วยตรงนั้นพี่ไหล อะไรยังไงมากับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ลืมแล้วอ่ะมันนานแล้วไงถามว่ารู้สึกยังไง ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วค่ะแต่ว่าแค่รู้สึกว่า ดีใจที่แบบได้ทำรายการแบบนั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนนี้เราอยู่ในจุดที่สามารถเชื่อมกับหน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับปัญหาของประชาชนอย่างแท้จริงแล้วเราก็สามารถใช้ตัวเองเป็นกระบอกเสียงได้อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกดีใจและดีใจที่สองคือรู้สึกดีใจที่มีเพื่อนใหม่ก็คือไพวันค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ insert หน่อย insert หน่อย insert หน่อย
ห่างๆกันหน่อยไหมเป็นห่วงจังเลยอะ
อยู่กันอย่างนี้ทุกวันแล้วอะแบบมองหน้าอยากหรือยัง
ในนี้ถ้ามีคนติดก็ติดกันหมดเลยนะ
ไม่รู้บอกว่าปีนี้แข็งแกร่งนะคะ อยู่กันอย่างนี้ทุกวันแต่ก็ยังรอด
อ่ะคุณใหญ่คุณจอยคุณจอย